เปิดประวัติ มาโน่ โพลกิ้ง กุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทย ผู้ปลุกความหวังในการนำทัพช้างศึก ผงาดเป็นเจ้าอาเซียนอีกครั้ง หลังจากจบศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ หลังจากทีมชาติไทย ชนะอินโดนีเซีย สอง นัด ประตูรวม หก ประตูต่อสอง คว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพไปครอง ก็ทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุขกันล้นหลาม วันนี้เราจะมาเปิดประวัติของกุนซือชาวเยอรมัน มาโน่ โพลกิ้งกันครับ มาโน่ อเล็กซานเดร โพลกิ้ง สัญชาติบราซิเลียนเยอรมัน เกิดวันที่ สิบสอง มีนาคม หนึ่งเก้าเจ็ดหก ที่ประเทศบราซิล ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี สำหรับเส้นทางสายฟุตบอล แม้มาโน่จะเกิดที่ประเทศบราซิล แต่ได้เติบโตที่ประเทศเยอรมัน และเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลที่เยอรมัน โดยเล่นในตำแหน่งปีก กองกลางตัวรุก อยู่หลายสโมสร เช่น ฟาวเอฟเบ บิเลเฟล อาร์เมเนีย บิเลเฟล ดาร์มสตัด นอกจากนั้นยังเคยเล่นให้สโมสรที่ไซปรัส อย่างโอลิมเปียกอส นิโคเซีย และอาโปเอล นิโคเซีย มาโน่ได้แขวนสตั๊ดในปี สองพันเจ็ด ในวัย สามสิบเอ็ด ปี โดยตลอดอาชีพนักฟุตบอลของเขาไม่ได้คว้าแชมป์อะไรเลยแม้สักรายการเดียว มาโน่ได้เข้าสู่บทบาทโค้ชหลังจากแขวนสตั๊ด โดยเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยของวินฟรีด เชเฟอร์ ที่สโมสรอันไอ ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และ เอฟ ซี บากู ในอาเซอร์ไบจาน จนกระทั่งเชเฟอร์ได้เข้ามารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยในปี สองพันสิบเอ็ด มาโน่จึงได้ตามมายังประเทศไทยด้วย ต่อมาได้โอกาสทำหน้าที่กุนซือใหญ่อย่างเต็มตัวให้กับสโมสร อาร์มี่ยูไนเต็ด และสามารถพาทีมทำผลงานได้ดีเกินคาด โดยจบอันดับที่ หก ของศึกไทยลีก ปี สองพันสิบสาม ด้วยผลงานแจ้งเกิดในครั้งนั้น มาโน่ถูกดึงตัวไปทีมคุมทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาลต่อมา แต่มาโน่ร่วมงานกับช้างศึกยุทธหัตถีได้เพียงไม่กี่เดือนก็ถูกเด้งออกจากเก้าอี้ เหตุเพราะผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของสโมสรนั่นเองครับ ต่อมาในช่วงเลกที่สองของศึกไทยลีกปี สองพันสิบสี่ เขาได้กลับไปเซ็นสัญญากับแข้งเทพ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ในช่วงเลกที่สองของศึกไทยลีก สองพันสิบสี่ ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควร ถือเป็นหนึ่งในโค้ชระดับตำนานของทีมเลยก็ว่าได้ โดยมาโน่นั่งเก้าอี้กุนซือถึง เจ็ด ปี แม้ทำผลงานได้ดี แต่ก็ยังไม่สามารถพาทีมไปถึงฝั่งฝัน ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เลย โดยพาทรูแบงค็อกได้รองแชมป์ไทยลีก สอง สมัยในปี สองพันสิบหก และปี สองพันสิบแปด และรองแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพ ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงในปี สองพันยี่สิบ มาโน่ได้แยกทางกับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ มาโน่ได้เซ็นสัญญาคุมทัพโฮจิมินห์ซิตี้ สโมสรในศึกฟุตบอลวีลีกประเทศเวียดนาม แต่ผลงานก็ไม่ได้โดดเด่น พาทีมชนะเพียงแค่ สี่ จาก สิบสอง นัด ก่อนที่ฟุตบอลวีลีกจะถูกเบรกและตัดจบในฤดูกาลต่อมา เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และสัญญาของมาโน่กับโฮจิมินห์ก็สิ้นสุดลง และไม่ได้มีการเจรจาต่อสัญญาแต่อย่างใด จนกระทั่งล่าสุด มาโน่ได้กลับสู่วงการลูกหนังไทยอีกครั้ง ซึ่งถูกแต่งตั้งเป็นกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ เป็นการเซ็นสัญญาคุมทัพลุยศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมไทยชนะเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ และเข้าชิงกับอินโดนีเซีย โดยนัดแรกสามารถถล่มทีมอีเหนาไปได้ถึง สี่ศูนย์ เรียกได้ว่าปลุกความหวังของการเป็นอาเซียนของศึกช้างศึกไทยอีกครั้ง และในที่สุดก็ทำการเสมอทีมชาติอินโดนีเซียในนัดที่สองไป สองประตูต่อสอง ประตูรวม หก ประตูต่อสอง ชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป คว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ครับ